สวัสดีจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนจ้า พบพ้อกับพอลล่าลากินีพี่น้อง มื้อนี้ก็มานี่จ้า มาบ้านที่รวยที่สุดค่ะ หรูหราคฤหาสน์ของอมรากากีจ้า มื้อนี้กาถืออาสาสะเอาเงินมาให้เพิ่น จักเงินอิหยังบ่รู้ จักเงินให้ไผบ่รู้ เพราะเงินน่ะเข้าบัญชีนางทุกบาททุกสตางค์ จักหน่อยบัญชีนางก็สิเป็นเงินเฟ้อ ยัดเงินคนอื่นละล่ะ โพดโพ พี่น้อง จะได้กาผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า เว้านัวหัวม่วน แปลว่าเงินทุกคนในทีมงานนะ ถ้าเป็นบัญชีไทยสิเข้าบัญชีของพอลล่าเบิดเลย แล้วพอลล่าสิเป็นคนเอามาให้จ้าพี่น้อง บรรยากาศแคมท่งแคมท่าจ้า ตัวไรน่ะ หุ่นไล่กาบ่ ฮะ หุ่นไล่กาบ่ได้นะ แม่นบ่ เออ ทนทาน เฉพาะจากทนทาน ทนแดด ทนฝน
กูย้ายหม่องอยู่ กูจะเอาไปเสียบไปต่อ
บ่ ต่อได้เฮ้ย
เบิ่ง เบิ่ง กูย้ายก็มันหม่องนี้มันบ่มีกา
บ่ เอาไปย้าย ย้าย ย้ายสกาเสียมากินไก่
ไปเสียบไปหม่องนั้นนะเฮ้ย
เออ เอาไปเสียบ เอาไปหาม ไปหามไป
โอ้ย กาอีแม่เนี่ยมันหนัก
เฮ้ย เสียบใส่น้ำมันจะเสียบง่าย จะเสียบใส่ตอบ่
เสียบใส่ตอนี่แหละ ขึ้นไปอีหุ่นไล่กา เป็ดกามาละไล่แน่ โอ้
เอาหุ่นไล่กามันก็บ่ปากบ่ตีอีกตัว เฮ้ย
หันหน้าไปทางโพ้น หันหน้าลงทงมันจะเห็นกาติ
เอาหุ่นไล่กาการเป็ด
เอาหุ่นคือว่าตีงได้สู
จัก มันสิเป็นคือดักตุ๊กตายางหั่นเด้ จากตุ๊กตายางกลายเป็นคน
โอ้ย หามันบ่ได้กัน
หามาใส่ตอหมดกัน หามาใส่ตอหมดกันสู เบิดแสบ เบิดแสบจะได้หมดกัน
เอาหุ่นไล่กาคือสิเจ็บ ไปบัดนี้มึงหามกูเมือ
บ้านี่นะ โอ้ สบายดีพี่น้อง โพดโพ
เอากูหามึงมาแฮงนะคนนี้ มึงน้ำหนัก 50 ปลาย กู 48
50 กับ 48 กู 46 พี่น้อง
ตีเราได้นี่นะ
มื้อนี้นะมาแล้วบ่ได้นัดหมายกันนะจ๊ะ มาแล้วกับมาพ้อกันซื่อๆจ้า
มาไผมามันก็ฮอดอีกค่ะ
สบายดีบ่าวเอื้อจ้า บ่าวเอื้อแชนแนลจ้า สบายดีคุณแม่ แล้วก็สบายดี จ้า สบายดีจ้า
กินนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
กล้วยฉาบ
ดาราฉันสบายดีแหละ
ดาราเธอบอก อ่ะ ให้ดาราเธอสบายดี
สบายดีปะลุงนะ สบายดีปะลุงนะ ยังบ่ได้ยินบ่เว้าแฮงก็บ่ได้ยิน เว้าค่อยก็บ่ได้ยินกันสิว่า เออ
เอาเฮ้ย รางวัล
เห็นเอาไหม
เอาเฮ้ยอ่ะ
ลืมเห็น
ฉันลืมเห็นเอาไหม
เอาลืมเห็นอีกแล้ว
โอ้ย เงินอีหยัง ขอบคุณนะคะ คุณพี่อยู่
อยู่ไส
อยู่อังกฤษนะเจ้าค่ะ ค่ะ มาลัยน้ำใจนะเจ้าค่ะ
ไอ้ป้าบุญแม่นบ่ เพิ่นโอนบัญชีไทยบ่ เพิ่นอยู่อังกฤษ แต่ว่าเพิ่นมีบัญชีไทย
เพิ่นอยู่ไทย อันโอนมาจากก็บ่เข้าใจ แต่อยู่อังกฤษ
เพิ่นให้ญาติพี่น้องเพิ่นโอนให้มั้งเนาะ
สงสัย
แม่น
ใจดี ใจดีนะคะ สองเที่ยแล้ว
บ่ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเอื้อย ที่เอ็นดู ที่สนับสนุน อำมาลากะเกย แล้วก็ป้าบุญจ้า
คุณแม่นะคือเอาขี้ดินใส่น้ำเนี่ย เป็ดมันสิกินบ่
บ่เห็นดอก
โอ้ย ขี้ดินก็จะเอามากิน
มันตก
เอาไป มันแหบกินอันนั้นเด้เสียเฮ้ย มันแหบกิน
เออ แต่มันกินขี้ตม
มันแหบกินใบหญ้า ไปว่าสิเป็นหยัง
ทำป่านมันสิเห็น สิมีหยังเท่านี้
โอ้ย ก็เห็นว่าให้มันสะอาดนะกว่า
โอ้ย สิเท่านี้
วันนี้กลับมาหาทีมงานพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็สิได้ไลฟ์สด จักสิได้ไลฟ์บ่บุ หรือว่าสิไลฟ์มื้อนี้บ่
พักผ่อนจักอาทิตย์เป็นยังเฮ้ย เมื่อย เมื่อย กูมันเลือดลงขา
กูบ่เลือดลงหี
<laughs> เมื่อยจะได้เงินสิใช้ก็บ่มี บ่ได้ว่าสิเมื่อยเด้ กูละหอบห้นขับรถมาตั้งไกลน่ะ เออ พอได้ค่าบัตรอีดอก
เลือดลงหีบ่แม่นเป็นเมนบ่
เดือนหนึ่งกะ มื้อหนึ่งกะค่าบัตรสองใบสามใบ มื้อละ 100 พุ้นน่ะ ไลฟ์สดเทื่อหนึ่งก็ได้จัก 300-400 ก็ยังดี พอได้ค่าน้ำมงน้ำมัน
ฝากนะคะ เธอสิลักเอา
<laughs> อ่ะ สรุปเงินไป ฮะ สรุปเงินไป
ให้เขาแล้ว
บ่ ส่วนใหญ่บัญชีไทยแต่ละคนสิโอนเข้าเป็นบัญชีพอลล่าเบิดเลย เพราะพอลล่ามีบัญชีไทยพี่น้อง ว่าสิเป็นเจ๊เจี๊ยบ อำมาลา แล้วก็เจ๊ซี แต่ว่าลูกหลานนาง นางก็ให้โอนเข้าได้ เพราะว่านางบ่อยากให้ลูกหลานนางไปเอาเงินที่แบบว่าแพงๆ อะนะ ไปเอาอยู่ปากซอยเขา แต่ก็มีคนอื่นในบ้านนะ คนอื่นในหมู่บ้านมาติดต่อหลายแฮง มาติดต่อว่า ไอ้รับโอนบัญชีบ่ แบบว่าก็เฮ็ดคือเขาเจ้าเด้ ไอ้พันละ 20 บาท พันละ 30 บาทสินะ แต่นางบ่เอา นางย้านบัญชีนางมีปัญหา เพราะว่าเฉพาะวง เฉพาะซุมเฮารอบ เฉพาะซุมเฮานะมันก็หลายแล้ว
เขาเฮ็ดได้ เขามีหลายบัญชีเธอ เขาสลับบัญชี
แล้วเขาก็ เขาทำธุรกิจแบบนั้นพร้อม คือปากซองเนี่ยเขารับยอดหลาย เขาก็ทำธุรกิจแบบนั้น
ทุกธนาคารนะเขามีเบิด
บัดนี้เฮาผัดอยู่ดีผัด
เจ้าของผัดมีบัญชีเดียวนะคะ
มีแต่เงินเข้า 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 ผัดจักเฮ็ดงานหยังจักมาแต่ไสหยังสิว่า เดี๋ยวผัดสิโดน นางก็เลยย้าน นางก็เลยบ่รับ คนแถวบ้านก็อยากให้นางหลาย เมื่อวานก็ติดต่อมาเงินเป็นแสน
มันชินแล้วบ่คะ คือบ่ตั้งไว้คะ
สงสัยชินแล้วแหละ
เริ่มบ่อยากเฮ็ดติ
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง สรุปสิไปหาบแจกบ่ สู้หาบแล้วขึ้นมาเลิศแท้บ่ คำว่าหาบนะ
เป็นอะไร
ไปหาบแจกข้าวปุ้น 80,000 วิวเลย
กูยังบ่ทันได้หาบ อ้าว เดี๋ยวจะขากันอีก เองมันสู้กินอีก
อำมาลาเลยหาไปนี่แล้วก็สมุน
พี่ดอก มื้อนี้ก็มาหาทีมงานจ้า มื้ออื่นน่ะไปตลาดเอาเสื้อตัวนี้เสื้อกู
แม่นบ่
อีหลีมันจะไปเอาชุดงาม เอาเสื้อตัวนี้แหละ
กูบ่กล้าใส่
เสื้อตัวไหนคะ เสื้อพี่ดอก
พี่ดอกตั้งรักตั้งใจเบิ่งพอสิควันหายใส่นี่
นั่นนี่แหละตกใจอำมาลา
มากอกฮีดมันแน่มาจิว่า
เขาปฏิว่าให้กว่าอันผีมากินข้าวสาก
ตกใจอำมาลา
เขาสิบ่โทษเจ้าแหละ หัวใจว่าเลยเป็นผู้ใดเบิ่งคลิปอำมาลากากี
หัวใจค่ะ
กินนอกข้างนอก
พี่ดอก
คือผีแต่ละแห่งเห็นคือผี
นอกข้างนอกเนี่ย
บ่ ข้างนอกสีเหลือง ข้างในสีชมพู
ชมพู มันต้องตัดกันเลย
เอาอีหลีสรุปปัญหาแล้วไปหามาแต่
ปกติฉันบ่ได้หาใส่เด้อเฮ้ย อันโพงมันฉันปั้นแล้วมันออกหมด
ไปนี่ไปปั้นเป็นบ้าบ่ อันนี้สีเหลืองค่ะ อันข้างในชมพู อันนี้อมเขียวค่ะ เขียวอม
เออ ไลฟ์สด คันสิไลฟ์สดอื่นอะใส่สุดสิเด้อ ใส่สิ้นแล้วก็ใส่เสื้อ มักกะแลงนะ คือมื้อไลฟ์สดมื้อนั้นนะ ยอดแชร์กระจุยกระจาย
ไลฟ์ผี
หลังจากหายเงียบไปเลย บ่คือเก่า
ตั้งแต่
เข็มขัดกับเข็มขัดไอ้เสื้อกับพากันประมูลว่าซั่น 4-5,000 ประมูลเอาราคา
เว้าเรื่องเก่าๆ พี่น้อง
แม่น เอาเสื้ออำมาลาไปประมูลดีบ่ เขามั่นใจเขาบ่ได้ประมูลไปอดีตใด เขาประมูลเอาไปเผาถิ่ม
บ่ได้เฮ้ย มันใส่สบาย ฉันก็บ่อยากถิ่มมัน
เออ ไปปักซอกก็ซื้อเอามาเลย
ขนาดมาค่ะ ไปพอดผู้
ยังน้ำตี โอ้ย น้ำตีเอาน้ำมา มาจนตายค่ะ
ฉัน
น้ำตีเอา
บ่เห็นพัก บ่เห็นมันใส่พักหนึ่งไหน พักก็กลับมาเห็นนี่นะ
เอ้า มันเห็นหมาขับเขี่ยวกองระป๋อมอยู่
บ่
อ่ะ มันก็มา
ฉันบ่ได้หายหมาค่ะ หายเจ้าของหมา
บ่ กับมึงบ่แม่นแต่เจ้าของหมา
เขา
แม่นบ่
หมาเขา
หมาเขามา
เอ้า พี่น้อง มันนัวเนาะ มันก็เอาไปเคี่ยวแล้วเว้ย คืองัวคือควายนะ มันกินเลย กินนัวเด้ บ่ได้ถึงน้ำจักเทื่อว่าคือใด มันนัวเนาะ มันก็กินแล้ววะ เออ
บ่ได้ซัก
แฮงเคี่ยวแฮงนัว เออ
อันเดียวกับงัวกินไอ้เสือกกินยา
เออ นั่นแหละ
มันนัวเหื่อเด้เฮ้ย
เห็นบ่ มันเค็ม งัวมากิน
มันเค็มเหื่อที่งัวมักกินเสือกกินแพแล้วมันเค็มเหื่อ
อันนี้คือกันแล้วนี่ ยังอินเดียวนี่สิขาดก็บ่ขาด
แม่เนาะ ก็กินกองกินชาจะพายามา
มันบ่มี ฉันมีซำนี้
ไปไหนไว
มันมีก็มันเป็นเส้นยาวอยู่ มันบ่หลายกะซ่า มันเป็นเส้นยาว
น่าเกลียดนางอำมาลากาไก่สิว่า
เซ็กซี่
มันน่าเกลียดแต่โดดราคา เห็นนางมาจากปีละพี่น้อง โอ้ คือเก่านี่ล่ะค่ะ
น่าเกลียดจะมีแต่ผู้บ่าวติดต่อมา คือจะบ่ได้เคยว่างเนาะเนาะ เออ ลอยเอาเขาเฮือนขึ้นเฮือนขึ้นซาน
มาบ่ได้มาเทื่อละคน
บ่ได้แบ่ง
มาเทื่อละสี่
สวิงกิ้งตลอด
เห็นผู้บ่าวน้อยทักหาอยู่
บ่ได้แบ่งเอาได้
ทักหาไผอีกเลย
นางเดียวกัน อันเดียวกัน เคสเดียวกัน เธอกับฉัน
ออกอาณาเขตอันน่ะให้มันทักเบิ่งมันหลายโพดก็สิให้ไล่นั่น ตัวกูยังเอาไปบ่รอดเดี๋ยวกูสินั่งฮ้องนั่งไห้อยู่นี่นั่น ยอดวิวบ่ขึ้นสินั่งฮ้องนั่งไห้
นั่ง
คนติดต่อมาให้
ก้มลงไปเบิ่งกล้องตัวเองแบดยิ้มใส่อยู่
จำแขน
มายิ้มใส่กู
เว้านัวหัวม่วนเด้อเจ้าค่ะ
แม่นพี่น้องอย่าถือกันเด้อจ้า เว้านัวหัวม่วน
วันนี้ไม่ได้นัดหมายค่ะ
แม่ แต่ก็มารวมกัน นานๆทีนะพี่น้อง คลิปสวัสดี คลิปอันหาอยู่หากิน คลิปธรรมชาติก็อีกอย่างหนึ่งดอกอะ คลิปขัน คลิปสวัสดี คลิปขันโฆษณา
ไม่ถือเยอะเลยนะ
เอกอัครราชทูตค่ะ
ขี้ทูขี้กาก ว้าว นายมันถือแต่มันเศร้าแล้ว
เศร้ายังเป็นวงมึงกึ่งอยู่
เดี๋ยวมันเศร้าแล้ว
พี่น้องมาเด้อ เป็นขี้กากล้ม หัวล้มมาทันได้ออกก็เป็นรัดแหละค่ะ โพดโพ
ใส่กระเป๋าดูดีนะ
ผู้ทั้งล่างพะยังอันนี้นะ
เกลียน
ว่าไปนะพี่น้องสิขี้เดียดฉัน เออ กะฮู้ดอกว่าข้าขี้เดียดนาง มาแต่โดนแล้ว
ไผสิขี้เดียดกะย่า แต่กูบ่ได้ขี้เดียดมึง เพราะว่ากูก็เป็นคือกัน เพราะว่า <laughs> กะกูติดนะมึงนั่นแล้ว
สิเป็นยากักกันคือเก่านั่นแหละจ้า
อีมันยังค่ำแล้วค่ะ
แม่น
ตอนกูอุ้มมึงไปเนี่ยจะเอียงต่ำท้องกู
บ่
หนีกูบ่ได้แตะ เขาหมู่บ่ได้แตะเขาอุ้มหมู่
ซ้ำได้เฮ้ย ซ้ำแขนต้องทำคือเมื่อกี้ว่า
มันเลยเป็นโอนัวนัวอยู่ มันต่ำในสะดือ
ว่าไปแต่ขี้เดียดเด้ ว่าบ่ได้ให้เกียรติหมู่ ผมหมู่นี่นะเนาะ
โย
เนาะ ผมยาวไปว่าซ้ำแขนซ้ำขา
อ้าว มันก็คือความเป็นจริง
ไม่จริง ไม่ยอมรับ มันใหญ่กว่าหา
มันมาทันขนาดได้แล้วอันนั้น
โอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวต้องท่องเห็นผู้บ่าวน้อย
ใช่
คือไปนั่งเฝ้าอยู่คืนมันก็บ่เฮ็ดหยังฉัน
อ้าว
จาก
สิกล้า
จากมือนั่นน่ะ
แต่มันดี
โอ้ยกะลูกกะหลาน
ก็อยากมันกระเทย
เราขางัวกินเนี่ย โอ้ย บ่แม่นเรา
มันก็คิดแน่แหละกระเทย
กะลูกกะหลานอีห่า
สร้างบ่เว้นแต่มันบ่คิดนำ
ผู้บ่าวแถวนี้บักหลายๆ
เอา เมื่อวานนี่ก็ว่าไปโต่งป่าอยู่ มันคือบ่ลากเราลงกินในน้ำ
เออ แต่ผู้บ่าวแถวนี้บักหลายๆนี่ ก็เมื่อนั้นก็มาหาสี่คนนั่น สี่คนพอดี พวกสูกันอยู่เบิด สูก็บ่แบ่งกัน
โอ้ย เขาเฝ้านั่นแหละ เขากินตำบักหุ่งนางมืดแล้วก็นั่งไห้ห้องน้ำบักหุ่งเลย พอแห้ง แล้วก็เฝ้าเมือ เออ นางเสียดายบักหุ่งจ่อยๆ เมือน่ะก็สิจับสิบ่ายก็บ่ได้จับนางว่า
อ้าว ดีแล้วบ่ขาเป็ดดิ
มื้อหน้าถ้ากันเข้ามา เฮ้ย สิมาลักจูดต่อนาง
บ่ได้ฮู้จักกัน ผัดมาให้ดันซอก ผัดบ่ลงทุนเนาะ นี่นะอยู่ในกินมาเพราะว่า อันนี้ไปเซ็นไม่กินอีก เออ
บี เฮาเป็นคนใจบุญ เออ
บุญก็บุญ
กับผู้บอกผู้บ่าว
คือลงไป
เขาบัดบ่ได้เป็นใจบุญนำเฮา อย่างน้อยก็ส่งเคราะห์ให้ฉันแหน่ จักบาทจักใด
บ่ได้ต้องการอีหยัง บ่ได้ต้องการอาหาร บ่ได้ต้องการของฝาก ต้องการมาจัดให้สักดอกแม่นบ่ แม่น เออ กับเผื่อกูนำขนาดจังซั่นก็ได้
คนละดอก
คันจัดให้น้องก็บ่ว่า
พี่น้อง
นางว่า
ผู้ใดที่ทักอำมาลามาบอกว่าให้อำมาลาปั่นซ่องให้หรือว่าดันซ่องให้นี่ อย่าลืมนะคะ ข้อแลกเปลี่ยนจ้ะ เจ้าต้องเสียตัวก่อน เจ้าจังได้
ว่าไปนะพี่น้องบ่แม่น
นางก็แค่อยากเสียตัวนะคะ
เว้าโน้ม่วนนะเจ้าค่ะ
บ่ได้อยาก
แต่ความจริงมันก็มีแอบแฝงอยู่นะคะ กระเทย
วงการบันเทิงน่ะอีนี่ กว่าเขาจะโด่งดัง พูดถึง
มันก็มี
เฮากับสิอยากโด่งอยากดังกับต้องมีแนวตอบแทนนี่แหละ
บ่ อันนั้นมันบ่ตอบแทนเลย ตอก ตอกบุญแทงคุ้งให้นะคะ คันมึงวางแบบนั้นน่ะ
แทงให้มันคุ้งไปเลยบอก
ตอก ตอก ปุ๊บปุ๊บ
เสร็จแล้วค่ะ
เพิ่นมานั่งบังหมู่เลยค่ะ เพิ่นก็มั่นใจ
ก็บ่ได้มีผู้ใดถามว่าแล้วแหละบ่
เสร็จแล้วค่ะ จักอีหยังบ่ได้แนะนำ
อ้าว
ปีทอดค่ะ
ปีทอด
เออ บ่แม่นกล้วยนะคะ
อ๋อ
เดือนทอดค่ะ
ซิมมานี่ เอ้า
บ่แม่นคนทอดติ
ใส่กระเทยเฒ่าทอด
ใส่น้ำเสียมหรือเปล่า
ใส่เรียบร้อย
มาแม่พี่น้องมากินนำกันนะเจ้าค่ะ มาเบาเอื้อเบาน้ำนะเจ้าค่ะ บ่อยู่ทางหลัง
เป็นหิมะ
เบิ่งเด้อได้เท่าไหร่แหละ
พี่น้องมามื้อนี้มาครบทีม ไว้นัดกันพร้อมจ้ะ
ประชันมาหน่อยมัน
มาประชันกันอยู่นี่ นางก็ตั้งใจเงินให้อำมาลาอยู่แล้ว ว่านางก็สิมาว่านางต้องนอนนี่สองคืน
จริงๆนางอยากมาแต่เมื่อวานนี่แหละ ฝนห้ำเบิ่น
เออ ฝนเมื่อวานตกโพดตกโพด
มึงอย่ามาเกาะอยู่หม่องนี้ เอาบ่เดี๋ยวนี้
มันบ่ตัวก็ยังว่ากระซ่ามัน
เป็นหยังคือบ่เฮ็ดให้มันทั่ว
ตกเบิดคืนแล้วก็ตกเบิดมื้อ
โอ้ย ว่าอยู่กับกระซ่ามันน้อย กระซ่ามันน้อย ปัจจุบันแหกปากอีกแล้ว
คันซ่าเมียมาลาบ่ได้อึด อันน้อยอันใหญ่มันก็มีหมด ก็ไปอันนั้นมันก็ฮู้อยู่ว่ามันเตะมันสวดก็ได้ เฒ่าแล้วเฮ็ดหยังให้ต้องบอก มาจ้างหมู่น่ะนะ จ้างเอา จ้างเอา มันแต่มันก็ยังยืมของหมู่อีก
นั่งกินอยู่ซื่อก็สิจมได้เริ่มดีแท้
เอาก็ฉันมีสิทธิ์นะ ฉันเป็นผู้กิน ฉันเป็นคนตีพร้อมอีกนะคะ
ขอโทษขออภัยนะคะ
เสียงกันอหลีแบบว่า
คนสี่ขากัดกันจะช้าด้วยเจ้าค่ะ
บ้า มันไม่ได้มีขาหน้าได้
ลองทำเด้อ
แซ่บแล้วเถอะเนาะ
หวานโพดกูว่า
เฮ้ย
ไปเป็นเบาหวาน แห่นางแมว หลายมากเลย
แห่นางแมวโพเป่าขอฝนแล้วก็แห่ให้ฝนมันหยุดแน่
หยุดแล้วเว้ย มันหยุดแล้วบ่ให้มัน
ยังเป็นก้อนอยู่
มองมา
มันกูน่ะล้มหมดแล้วเนี่ย มันตกอาทิตย์สองอาทิตย์อยู่นาน
น้ำตาล
มัน
ยอดวิวยูทูบบ่ขึ้น บ่ได้เงินไปย่างมันไปล้มหมดสวนอีกห่ามึง เสียเงินใส่ใส่
กับฝากพี่น้อง เบิ่งให้อันครบ 3 นาทีก็ยังดี บ่เบิ่งจบกะ ให้ฮอด 3 นาทีนะคะ
บ่ มันตกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เด้ ดินมันบวมเด้ บัดนี้มื้อวานมื้อก่อนมันลมมา เบิดแล้วจ้ะ เบิดสวน ล้มเบิดสวน
เดี๋ยวนะ
เออ ล้มเบิดสวน สวนของอ่ะ
แต่มันเป็น
หัวซ้ำปีซ้ำปี
ล้มแล้ว
หัวมันจริงมันขึ้นมา
ล้มแล้วคนขวดหัวมันนะหักไหน ขวดหัว
มันหัว ขวดหัวมันขาด มันจังล้มนั่น
แซ่บบ่ล่ะเธอ
แล้วก็ไอ้หัวง่ายขึ้นกะหลาย
แล้วมันสิเน่าได้บาดหัวมันน่ะ
เน่า
ถ้าบ่ตกน้ำ
แตงดินบวมอยู่แห่งเน่า เบิดปัญญาเห็นแล้วจ้า แล้วแต่
นั่นแหละ
คนได้แสดงเอาส่ำนั้น
คือของ
ไปอันนั้นว่าไปสอบมันละบ่
ไปสอบแล้ว
คือเอื้อยกูเว้านั่น เอื้อยกูอยู่ฝั่งไทยนั่นแล้วว่า คันสูงหลายก็บ่ดีแล้วว่า มันล่ม
แต่มันงาม เฮาบ่ได้ใส่หยัง มันงามเอง ไปเฮ็ดจังได๋จ้ะ
ดินมันงามเนาะ
ดินมันงาม อีหยังก็บ่ได้ใส่ บ่ได้บำรุงอีหยัง ฝึกลำซ้ำพี่
ยายแล้วเหรอยาย
สูง 2 เมตร 3 เมตร สูงโพด ต้นก็ใหญ่โพด แต่ว่าหัวน่ะใหญ่อีหลี มัน 4 เดือนไปกลน หัวมีแต่หัวส่ำ ส่ำสิหัวใหญ่ๆ แต่มันบ่ทนลมเลยเฮ้ย มันหนา มันหนาตะพังของแม่
ปกติมันต้องจักเดือน
ฮะ
ปกติมันต้องจักเดือน
เขากลนมัน 11 เดือนแล้วเขาเสือ 10 เดือน
ถึงเหมือนนั้น
ถึงอยู่
นั่นเขายังจะบ่ถึง
ลมทางเฮาคือว่าเบา แต่ลมตะพังของนะแฮงคักแหละ มันหนาลม
ใช่ ลากไปให้โลด
ผู้ชายยังมู
จักเอาตายังเบิ่งจังว่าเป็นผู้ชาย
กินเบิดนี่ก็เป็นเบาหวานจ้ะ
เป็นตรง ให้เป็นเบาหวานยังผ่านอะตายมา
กูนะบ่แม่นเบาหวานนะ กูเบาวงนะ
เด้อ ให้แกกินกันกล้วยทอดเจ้าค่ะ
เอามึงไลฟ์สด
มาแล้วค่ะ
กูก็ลืมเฟซแล้ว เราเอาไปรูปลงหน้าเฟซนะ ไทยหุ่นคุณ
น้ำตาลมันหวานค่ะ
ตามโพดโพยเนาะ
น้ำตาลบ่ได้เค็มบ่เธอ
ก็แต่เกลือบ้านเธอป้อนลูกกันยังบ้าน
ไปน้องสิได้ไล่แล้วจ้า มานี่เนี่ย
เอามึงสิเมืออะไร
สิเมือแล้ว
โอ้ยห้องก็มา อย่าเพิ่งเมือ พวกกูกับห้องก็มา กูยังไม่ทันได้ถ่ายคลิปนำอยู่ พี่น้องค่ะ ลากันละ
สวัสดีจ้า พี่น้อง ฝากไว้สนิทกันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์จ้า ฝากติดตามทีมงานอำมรากากีเด้อจ้า
ค่ะ
จักสิฝากกันยังมัน
แตกสวดๆอยู่เนาะ
ทีมงานอำมาลา สุคน
ฝากแกบอกนะ
แม่ก็คือแม่ แม่มาแล้วว่าแม่เป็นหัวหน้าใหญ่ หัวหน้าวงหุ่นสยองศิลป์ จักหน่อยก็เป็นออยศิลป์ แล้วก็สิกลายเป็นวงแตกเลยบัดนี้
มันบ่มีความคืบหน้าบ่
มันบ่มีความคืบหน้า พี่น้องเอ้ย
วงแตกแตกวง